อ่ะถามถึงน้องก็
น้องกวินหน่อย
1 ขวบแล้ว
1 ขวบแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าเอ็นดูมาก
ก็คือยังไม่ได้เจอสื่อ
ใช่ก็1 ขวบแล้วยังไม่เคยได้พามาเจอพี่ๆสื่อมวลชนเลยทุกอย่างก็ผ่านไปเร็วมากนะคะปีหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่คอยทำข่าวถึงน้องกวิณท์ถึงเราจะไม่ได้เจอกันนะคะแต่ว่าริต้าก็จะเห็นว่าพี่ๆเอารูปไปทำเอาอะไรไปทำไปแซวกันสนุกสนาน
อ่า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
เหมือนหลายคนชมว่ายิ่งโตยิ่ง
เออ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ว่าตอนนี้น้องแบบ BFC แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หน้าตาน่าเอ็นดูอะไร
มี FC แล้วก็
แล้วก็ยังไม่ได้แบบ
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ็นดูกวิณท์นะครับก็คือแบบว่าใครรักลูกเราเราก็จะปลื้มยิ่งกว่ารักเราหลายเท่านะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเอ็นดูกวิณท์ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาก็ขวบหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
หนึ่งขวบแล้วเขาเป็นยัง
มันเขา
ค่ะ
ไงบ้างคะตอนนี้พัฒนาการ
ก็สนุกสนานน่ารักนะคะแล้วก็
ใช่
คุยเก่งไหม
เริ่มจะเดินได้แล้วนะคะแล้วก็จะคุยแบบภาษาเบบี๋แบบป๊าป๊ามัมม่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มพูดได้แล้วอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ก็เป็นช่วงระยะเวลา1ปีที่รวดเร็วที่สุดใช่ค่ะ
ใช่
อย่างล่าสุดรับงานโฆษณาแล้วเป็นไงบ้างคะแบบน้องแบบโอเคไหมเอ่ยแบบ
ใช่ โอ้โฮแสดงเก่งมาก
อ่า
จริงเหรอ
คือริต้าตกใจคือทุกทีมงานตกใจลูกค้าตกใจเลยอะค่ะก็คือแบบเขาทำธรรมชาติของเด็กก็จะน่ารักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาไม่งอแง
ไม่
เขา
เลย
งอแงเลยไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลยแต่ต้นจนจบพ่อแบบปลื้มมากครับ <laughs>
เราแบบไม่คิดว่าเขาจะทำได้
คือต
แล้วบอกน้อง
เหมือนกัน
ก่อนก่อนออกจากบ้านต้อง
ยังไงคะว่าแบบ
อนออกจากบ้านคือลุ้นยังไงไหมคะ
บอกเขาก่อนไหมคะ
ออกจากบ้านก็จะบอกเออวันนี้เรามาเล่นนะคะก็ไม่ได้ก็เรามาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไปเล่นแบบยิ้มแย้มตบมือคือแบบทำได้ยังไงเราก็ไม่ร้องไห้เลยก็แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว happy มาก
แต่เหมือนน้องเขาไม่ค่อยกลัวคนอยู่
ไม่กลัวคนใช่ค่ะ
ใช่ ทั้งๆที่ไม่ได้เจอใครนะเจอแต่คนที่บ้านเนี่ย
จริง
แต่คนที่บ้านพี่กรณ์ก็ถือว่า
เออ
ก็เยอะอยู่
ค่อนข้างเยอะใช่
<laughs> เยอะเลย
วิธีการเลี้ยงยังไงทำให้เขาแบบเออไม่กลัวใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คืออันนี้ต้องชมก่อนเรื่องอารมณ์ดีนี่คือผมว่าให้เครดิตเขา100%นะเพราะว่าตอนท้องเขาก็จะอารมณ์ดีตลอดแล้วก็แบบตั้งแต่เรารู้ว่าริต้าท้องก็เราฟังเพลงทุกคืนถึงทุกวันนี้ลูกก็เวลานอนก็คือฟังเพลงทุกคืนเพราะว่าน่าจะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยให้เขาอารมณ์ดีอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนเรื่องถามว่ายังไงไม่กลัวคนก็พยายามพาเขาไปเจอแค่คนในบ้านเนี่ยแหละครับ
เขาไม่กลัวใครเลยเนาะ
<laughs> ว่าให้โลกให้เขารู้ว่าโลกนี้มีคนอื่นนอกจากพ่อแม่ครับ
แต่ คนในบ้านก็หลายคนแล้วไงคะคนในบ้านก็เยอะมากค่ะ
แล้วเวลาอัดคลิปทำคอนเทนต์ล่ะคะแบบเห็นริต้าทำเยอะน้องน้องโอเคร่วมมือไหมคะ
ทำเราก็ทำกันเองถ่ายกันเองก็จะเป็นไม่คุณพ่อถ่ายก็เป็นแม่บ้านถ่าย
อ่า
แสดงว่าเขาก็น่าจะชินกล้อง
คือจริงๆแล้วมันเริ่มจากแม่ว่างมากๆว่างมากเอาส้มมาตัดรองเท้าบ้างทำโน่นนั่นนี่คือมันว่างมันไม่ได้ไปไหนอะค่ะแล้วก็ไม่ได้คืออยากทำงานมากถ้าเกิดอยากจะจ้างริต้าก็ว่างอยู่นะคะสามารถจ้างริต้าได้
แสดงว่าแบบ
<laughs> คือแม่ว่าง
ลิต้าพร้อมออกมารับงานละครแล้วเหรอคะ
ใช่งานแสดงอะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้แม่ว่างมากเลยค่ะก็
แล้วคุณกรณ์ไฟเขียวเหรอคะ
คุณกรณ์ <laughs> ยังไงอนุญาต
ไฟเขียวไหมคะ
อนุญาตแล้วใช่ไหม
แล้ว
ก็แล้วแต่เขาเลยครับก็
อ๋อ
ครับ
ค่ะคุณกรณ์ก็อยากมีลูกอีกคนหนึ่ง
อ่า
ใช่
คุณเออ
อยากรับค่ะอาจจะมีช่วงว่างๆอยู่ช่วงนี้อะไรอย่าง
อ่า
แล้วยังไง
งี้ หรือรับงาน
น้องคนที่สอง
แล้วอันนี้เรื่องคุณกรณ์เขาอยากมีลูกคนที่สองหลุดมาแล้วว่าอยากมี
ไหนหลุดมาแล้วเนี่ย จะเร
<laughs> เริ่มเลั่ยไหมคะ
มปฏิบัติการเลยไหมคะ
ก็ลุ้นอยู่ครับใช่ใช่ครับ
อ่า คือเขาอยากให้เขามีวัยใกล้เคียงกันเหรอถึงแบบว่าเออจะรีบอยากมีอีกคน
ก็พอเรามีเราก็มองว่าลูกเราน่ารักที่สุดเนอะเราก็อยากมีคนอยากให้เขามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ต้องเป็นผู้หญิงไหมคะคนนี้
ก็ได้หมดครับแล้วแต่เลยครับ
ไม่ได้เลือกว่าต้องเป็น
ครับ
ริต้าพร้อมนะคะพร้อม
ริต้าเหรอคะ
น้องคนที่สอง
<laughs> จริง ๆก็
คุณแม่ดูเหนื่อยอะ แม่ดูแบบตอบยากจัง
เพิ่งจะได้ฟิตหุ่นกลับมาเองจริง ๆ แล้วอะค่ะ แต่ว่าเราก็อยากให้เขามีเพื่อนล่ะค่ะ อยากให้มีพี่น้อง
วางเวลาไว้ไหมคะระยะเวลา
ไทม์ไลน์
จริงๆ จริง ๆ ตอนนี้เราก็ลุ้นอยู่แล้วค่ะ เราก็ยังไม่ได้ก็เดี๋ยว
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยไปปล่อยไปค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ
แต่พูดถึงความสวยของริต้าก่อนค่ะแบบ
เออ
สวยมากจริงๆคือแบบ
โอ้ยสู้แจ็คกะลีนไม่ได้เลย ยืนอยู่ตรงนี้คือ
ริต้าดูแลตัวเองยังไงอย่างนี้กลับมาแบบว่าเหมือนแบบหลังจากคลอดแล้วเหมือนแบบ
หลายคนชื่นชมมากเลยว่าเหมือนแบบ
ไม่ได้ ไม่เคยท้องมาก่อนเลย
ค่ะขอบคุณก็พยายามดูแลตัวเองสุขภาพจิตใจนะคะ ก็อารมณ์ดีก็สำคัญมากๆ เราเล่นกับกวิณท์จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนการออกกำลังกาย คือเราจริง ๆ แค่เลี้ยงลูกอะค่ะ ก็เหนื่อยแล้ว ให้นมเลี้ยงลูก ก็ไม่มีเวลาเหลือ
อุ้มทั้งวันตอนนี้กวิณท์ก็10 โลก็เหมือนยกเวทไปด้วยใช่
โอ้
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
จะมีโอกาสพาน้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็อยากนะคะจริงๆจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากด้วยเหตุการณ์แบบนี้เลยไม่ค่อยได้พาเขาออกไปไหนเลย เราก็กลัวเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะขวบหนึ่งเอง
ค่ะ
เราก็จะเสียดายนิดนึงเขายังไม่เคยได้รู้จักหลาย ๆ คนที่ต้าอยากที่จะพาไปรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันดีกว่านี้ เราก็อยากให้เขาได้ออกมา
คิดว่าการพาออกงานจะช่วยเติมเต็มพัฒนาการเขายังไงบ้าง
ก็แน่นอนอยู่แล้วอย่างสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับแม่มาก เพราะว่ากวิณท์จะชอบเอามือเข้าปาก จับนู่นนั่นนี่จับนู่นนั่นนี่เอามือเข้าปากกัดทุกอย่างอมทุกอย่างเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องระวังตรงนี้มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าออกพาออกมาข้างนอกนี่แต่ก็พาออกมานะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พาไปไหนที่มีคนเยอะๆเท่านั้นเอง
เตรียมเรื่องโรงเรียนนี่ยังคะ
เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ที่ไหนยังไงที่อยาก
จองเรียบร้อย
จองเรียบร้อยแล้วค่ะ จองเรียบร้อย
เน้นใกล้เน้นใกล้บ้านเป็นหลัก
ตอนนั้นแบบคุณกรณ์บอกว่ากำลังซีเรียสเรื่องที่โรงเรียนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เน้นใกล้บ้านเป็นหลักเพราะว่าตอนเราเด็กๆเราใช้ชีวิตอยู่ในรถนะเราก็ไม่อยากให้รถลูกแบบนั้นก็เอาเน้นใกล้บ้านเอาสะดวก
พอมีลูกของตัวเองกังวลไหมเวลาลูกจะต้องไปโรงเรียนแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆโรงเรียนไม่กังวลตอนนี้กังวลเรื่องเอามือเข้าปากเนี่ยแหละครับ พ่อจะประสาทเสียทุกรอบเพราะว่าแบบว่าแบบเราก็กลัวนะเพราะว่าเด็กก็เคสเด็กๆที่เป็นก็เป็นเยอะอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่หน้ากากเนาะแต่น้อง
เขายังใส่ไม่ได้เขายังไม่เข้าใจว่าการใส่หน้ากากคืออะไรเงี้ย
คุณหมอยังไม่ให้ใส่เพราะว่ายังเด็กเกินไปใช่ค่ะ
ก็มีอย่างหนึ่งทุกคุณกรณ์จะพยายามปลูกฝังกวิณท์ให้ผูกพันกับคุณย่า
ครับ
เออเหมือนกันทุกครั้งเทศกาลจะต้องไปไหว้รูปคุณย่าหรืออะไร
ใช่ซึ่งอันนี้ที่ผมปลื้มใจมากตั้งแต่เขาเล็ก ๆ เลยประมาณ ตอนนั้น5-6 เดือนได้มั้ง
อืม
คือที่บ้านจะมีรูปคุณแม่อยู่อะไรเงี้ยเวลาเขาเห็นเขาก็เหมือนจะยกมือไหว้เองอะไรเงี้ยใช่ไม่แน่ใจว่าใครไปสอนแต่ทุกครั้งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เวลาเขาเห็นรูปคุณแม่เขาก็จะยกมือไหว้
อ๋อ อ่า
ใช่
เห็นว่าน้องใส่รองเท้าของคุณย่าได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆเป็นรองเท้าที่คุณย่าซื้อให้น้องพัดหลานชายตั้งแต่ตอนคุณย่ายังอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วคู่นี้เราก็เก็บไว้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบถึงเขาไม่ได้มีโอกาสเจอคุณย่าแต่ก็คืออยากให้เขาแบบว่ารู้ว่าเออ คุณย่ารักเขาอะไรเงี้ยครับ
คือเก็บมาเป็น10
ค่ะ
ปี
ใช่เก็บไว้ในกล่องใส่กรอบไว้ครับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้น้องพัดก็ดูแลน้อง
โอ้โฮ
ต่อ
ใช่ตอน
ติดมากติดมากค่ะ
ติดมาก ใช่
หล่อ
ต้องเล่นกันทุกวันต้องเจอกันทุกวันแล้วก็
ก็จะเหมือน
วันไหนน้องพัดไม่ได้ไปหาคุณปู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมาหา
หลาน
คือจะต้องเจอกันทุกวันเลยค่ะ
ลูกเด็กๆพัดกับกวิณท์ก็หน้าคล้ายๆกันนะ
ใช่
คล้ายๆ
เออหน้าคล้ายกันมาก
ค่ะ
แล้วมีของขวัญอะไรให้ลูกไหมคะแต่ละคน
มีของขวัญ
<laughs> ของขวัญเหรอครับ
ขวบหนึ่ง
อะไรอะ
มีความรักความห่วงใย <laughs> ให้ทั้งแม่และลูกครับ
เซ็น เซ็นยกแบบว่าทรัพย์สินหนึ่งที่ให้ก่อนเลย
เออ
แต่ว่าคุณกรณ์ก็สวีทกับริต้าบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะ
<laughs>
เออใช่
คะเออแบบเป็นคู่แบบหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงบ้างเอ่ยหรือว่าเขินหรือว่าไงคะ
ค่ะ ก็มีก็มีมีไหม
ก็จริงๆเราก็คุยกันตั้งแต่แรกว่าตั้งแต่มีลูกสุดท้ายก็คือสุดท้ายมีลูกเราก็จะไม่ลืมเวลาระหว่างเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ
คุณกรณ์ดูแลดีไหมคะริต้า
โอ้โฮดีมากดีที่สุดในโลก
โอ้ย
ทำดีกว่านี้อีกไม่ได้แล้วอะ คือแบบจริงๆคือแบบ คือไม่คาดหวังว่าชีวิตเราจะได้เจอคนที่เขาดีกับเราขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่เขาดูแลเราดี
Perfect man สำหรับเราเลย
มันแบบ <tsk> มันเติมเต็มชีวิตเราทุกอย่างเลยอะค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบสุภาพบุรุษเป็น gentleman คอยดูแลเราคอยดูแลลูกของเราคือเป็นช่วงชีวิตที่เราก็ไม่คิดนะคะว่าเราจะได้มาเจอผู้ชายหนึ่งคนที่เป็นพ่อของลูกแล้วเขารักเราแล้วเขาดูแลเราดีมากๆและให้เกียรติเรามากๆอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า thankful มากๆเพราะเราไม่เคยจินตนาการเลยเราทำงานมาตั้งแต่เด็กเราก็ไม่เคยจินตนาการหรอกค่ะ ว่าในที่สุดแล้วบั้นปลายชีวิตเราจะไปเจอใคร สุดท้ายเราได้เจอคนนี้ก็ต้องขอบคุณเขามากๆค่ะ
ถึง
พี่กรณ์ล่ะคะ
มีลูกแล้วความรักของคุณกรณ์ก็ไม่ได้โอนไปทางลูกมากกว่าใช่ไหมลิต้า
ยังไงคะ
พี่กรณ์ล่ะคะแบบว่า
ยังไงคะ
ครับ
ในฐานะภรรยาแล้วก็แม่ด้วยผู้หญิงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆคือต้องขอบคุณเขาจริงๆเพราะว่าคือเขาเต็มที่มากตั้งแต่ตอนท้องเลยจนว่าลูกออกมาอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนว่าทุกวันนี้เวลาส่วนตัว 70%คือยกให้ลูกอีก 30%เวลาตัวเองอะไรเงี้ยก็คือทำหน้าที่แม่ได้ดีมากแล้วขอบคุณแล้วนอกจากดูแลลูกก็ดูแลผมตลอดอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้เรียกริต้าว่าคู่ชีวิตครับ
โอ้ย
เพิ่งผ่านวันครบรอบมาด้วยใช่ไหม
ใช่
รอบ
ใช่
เป็นไง
anniversary
2 ปีครับใช่
เป็นไง 2 ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ใช่
ให้ของขวัญอะไรไหม
ให้ครับ
เป็นไงคะ
เก็บไว้รู้กัน2คน <laughs>
ประทับใจไหมคะพี่ก้า
มากค่ะมาก
ของขวัญที่เขาให้ใช่ไหม
เขาให้ทุกอย่างแล้วค่ะ คืออยากได้อะไรขอให้บอก บางทียังไม่ทันบอกเขาก็มีมาให้แล้ว
เป็นแบบเซอร์ไพรส์ไม่หยุด
เซอร์ไพรส์ไม่หยุดไม่ต้องรอเทศกาล
ชิ้นใหญ่ไหมคะ
ใหญ่มากค่ะ
อ๋อ
เสียดายวันนี้ไม่ได้ใส่มา
โอ้ เครื่องประดับแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแหวนเป็นสร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แหวน
รอดูแล้วกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่มา
รอดูที่ไหนอะคะ
ดูในไอจี
เราจะถ่าย
พี่ริต้าจะ tie-in ใช่ไหม
เดี๋ยวจะ tie-in แอบมาดูแล้วกัน
แอบส่องไอจีทุกวันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องเขียนข่าวคืนนี้เลยอะ
เขียนไว้แต่ว่ายังไม่ใส่ขนาด
ยังไม่เดี๋ยวตามแอบดูดีๆดูดี
โอเคค่ะ
ๆขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ